สวัสดีค่ะโค้ชสำอางมาแล้วค่ะมาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนในทุกๆวันนะคะขอแชร์ตัวเองก่อนสักหนึ่งแชร์เนาะนะคะภาพชัดเสียงชัดไม่เอ่ยนะคะ ขอแชร์ก่อนนะคะแชร์เรื่องราวข่าวดีเนาะใครที่เข้ามานะคะขออนุญาตนะคะ อะไรนะ อ่าขอแชร์ก่อน ขอประทานอภัยนะคะมาช้า ขอแชร์ก่อนเด้อ ไม่แชร์เยอะนะคะเอาที่หนิดหนุ่มเนาะนะคะ สักครึ่งเพลงแล้วเริ่มเลยนะคะวันนี้ขอประทานอภัยด้วยนะเพราะว่ามาช้านิดนึงนะคะ
ฉันเอาไม่อยู่เรโซนาสิปกป้องห้าเท่ายาวนานตลอดวัน
มาช้านิดนึง
ขนาดประหยัดเพียง ยี่สิบห้า บาท
สำหรับอ้ายต้องซิมคุ้มคุ้มเน็ตคุ้มโทร คุ้มครองจาก เอ ไอ เอส One Two Call
เอาเพิ่นอยากโฆษณากันเพิ่นโฆษณา
ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด
ดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่ได้ลองทางความสุขเราจะโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมี อี คิว และง่ายง่ายชิว
ชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุข
ครึ่งเพลงเราเริ่มเลยนะคะทุกคน
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยกันลุก
รู้แหละนะคะว่าทุกคนนะคะคิดถึงกันนะคะก็เลยออกมาแบ่งปันเนาะนะคะอ่ะมาเริ่มเลย
สร้างชะตาให้ตัว
ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด สวัสดีค่ะโค้ชสำอางมาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะมาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนในทุกๆวันค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันนะคะชื่ออะไรอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะคะขอสกราบสวัสดีนะคะทุกทวีปทั่วโลกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไทยลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะคะ ทุกทวีปทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะนะคะมาพบกันนะคะกับสถานีแห่งความเบิกบานร่าเริงใจนะคะวันนี้นะคะกับหัวข้ออะไรเอ่ยนะคะหนึ่งคำพูดหนึ่งคำห้ามพูดเด็ดขาดถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ใหม่ค่ะ อ่าอยากรู้แล้วใช่ป่ะ อยากรู้แล้วใช่ป่ะเอาที่หนีบนมนะคะอ่ะ หนึ่งคำห้ามพูดนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรหรือทำอะไรอยู่ก็ตามนะหนึ่งคำที่ห้ามพูดคือฉันทำไม่ได้นะคะเออห้ามเว้าเลยเด้อจ้านะคะห้ามเว้าเลยตกแหล่งลาวนะคะ ห้ามเว้านะคะถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ใหม่ห้ามพูดห้ามเว้าละค่ะห้ามเว้าห้ามพูดห้ามห้ามเลยนะคะเพราะอะไรเพราะ ไม่มีบุคคลสำเร็จคนใดหรือไม่มีคนนะที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามนะที่เป็นบุคคลสำเร็จอะ เขาไม่พูดนะคะคำว่าเขาทำไม่ได้นะคะแม่นบอกคอยบอกถือบ่ ทำไม่ได้หรอก ฉันรู้แล้วเออฉันเรียนรู้มาเยอะนะคะรู้แล้วก็คือคุณต้องมีผลลัพธ์ใหม่นะคะถ้าคุณรู้แล้วนะ คือทำไม่ได้บางคนนะคะจะติดคำว่าเออฉันทำไม่ได้หรอกเรียนรู้พัฒนาตัวเองไม่ได้หรอก อ่ะบางคนบอกว่าตัวเองนะ เข้าแอปโทรศัพท์ไม่ได้หรอกเนี่ยนะคะคือคุณนะเป็นภาษาที่บล็อกคุณอยู่นะคุณรู้ตัวไหมนะคะเออมันเป็นภาษาที่บล็อกตัวคุณอยู่นะทุกคนนะคะ ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะเขาเกิดจากการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะและเอามาลงมือทำนะคะ เออนะคะไม่รู้ก็แค่นะ search เข้า YouTube นะคะว่าวิธีการทำอย่างไรนะคะเหมือนน้องสำอา ทำอะไรไม่เป็นนะ search YouTube ทำอะไรไม่เป็น search Google นะเนาะเออบางคนนะมีอินเทอร์เน็ตไว้นะคะ ไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์เลยก็มีนะคะเนาะเออนะคะ เฟซไลน์นะคะหรือ สื่อต่างๆนะคะทั่วทุกมุมโลกอะเราสามารถนะคะ ปฏิสัมพันธ์กันได้นะคะเรียนรู้นะทุกวันนี้นะคะเข้าประชุมกัน ทุกวันนี้โรคภัยนะคะมาพร้อมกับโรคโรคมาพร้อมกับโลกเทคโนโลยีนะคะ ประชุมกันก็ผ่านแอป Zoom ทุกวันนี้นะคะ เหมือนที่แฟนเอ่อแฟนของหนูนะคะแฟนน้องสำอางนะเออ สำอางเนาะก็ได้เข้าไปเรียนรู้เข้าไปเอ่อ เรียนคอร์สในคอร์สซูมนะซึ่งเรียนสดไม่ได้เนาะแล้วก็เรียนเรียนสดที่หน้าซูมนะคะเรียนคือเรียนไปตัวเป็นๆไม่ได้อะเราก็เรียนผ่านที่หน้าซูมแล้วก็ได้ยินแฟนพูดคำนึงนะคะว่า บริษัทนะคะให้สัมมนานะคะเหมือนเป็นสัมมนานะคะเขาให้โหลดแอปซูมมาประชุมนั่นเห็นไหม ทุกๆสื่อทุกๆทุกๆคนน่ะเขาก้าวข้ามก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์แล้วนะคะเออนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคนนะ ไม่มีอะไรที่เราอะ เราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมแต่เราฝึกฝนและพัฒนาและเรียนรู้ได้นะคะ เออไม่ทำไม่เรียนรู้มีค่าเท่ากับเรียนรู้ไม่ลงมือทำมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะคุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ มีหลายคนนะที่มาพูดกับน้องสำอางว่าฉันไม่เก่งอ่ะฉันเรียนรู้ไม่ได้ฉันพัฒนาตัวเองไม่ได้นะคะ เออเราก็เราก็จริงอยู่ถ้าเราพูดมากเนาะหรือเราเราพูดเยอะนะมันก็เป็นการที่เราไปยุ่งลูกเขานะคะโดยอัตโนมัติผลลัพธ์เราก็จะช้านะคะเนาะ น้องสำอางก็ตื่นรู้ไปด้วยพูดไปด้วยนะคะมีคน เหมือนเอ่อ มีคนในหมู่บ้านนะคะน้องสำอางก็อยู่ในเอ่อชนบทนิดนึงเนาะก็อยู่ในหมู่บ้านนะคะแล้วก็มีนะคะผู้ใหญ่คนนึงมาพูดว่ากลัวนั่นกลัวนี่กลัวนู่นไม่ลงมือทำไม่ไม่อะไรนะคะคือ อันนี้ก็จะบอกว่าอ๋อทุกคนเรียนรู้พัฒนาได้นะคะเราก็พูดแค่นี้นะแต่เขาก็บอกว่าเขาทำไม่ได้เขากลัวเขานั่น ก็อันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาเราพูดได้เท่าที่เราพูดนะแต่เราไม่ได้ไปไปยุ่งลูกเขานะคะเออเขาจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะเนาะเขาจะบอกว่าเขาทำมาได้มันก็เรื่องของเขาแต่ฉันทำได้นี่ฉันพัฒนาตัวเองได้นี่ฉันเรียนรู้ได้นี่เอออันนี้บอกตัวเองนะคะสิ่งใดที่ห้ามพูดนะคะ เราก็ไม่พูดและเราก็ไม่ลงมือทำในแบบที่ มันแตกต่าง ถ้าเราแตกต่างเราต้องแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ด้วยนะคะเออ เราไม่เอาคำพูดมาบล็อกตัวเองเราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้ไม่นะคะฉันอนุญาตตัวเองให้ฉันทำได้นะคะฉันโคตรเก่งฉันโคตรเจ๋งเลยเราต้องบอกตัวเองแบบนี้นะคะอืมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาได้มันเริ่มต้นที่ตัวเราเองนะคะมันไม่ได้ไปเริ่มที่ไหนเลยมันเริ่มที่ตัวเราเองนะคะอนุญาตตัวเองซะนะคะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายและเป็นไปได้ค่ะถ้าเราลงมือทำนะคะห้ามพูดเลยว่าฉันทำไม่ได้ฉันเรียนรู้ไม่ได้ฉันไม่เก่งเหมือนเขาหรอกฉันอ่านหนังสือไม่ออกหรอกอะไรก็ตามนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายทุกวันนี้นะคะเออมันอยู่ที่เราอนุญาตตัวเองนะคะ เราใช้คำพูดมาบล็อกตัวเราเองหรือเปล่าหรือเรา อยากสำเร็จจริงๆไหมหรือเราอยากมีผลลัพธ์ใหม่จริงๆไหมเราถามใจตัวเองดูและเราคุยกับตัวเองให้จบนะคะคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องคุยกับตัวเองให้จบห้ามพูดเลยคำว่าตัวเองทำไม่ได้เพราะทุกคนเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะคะเนาะเออวันนี้ก็มาออกมาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ย้อนหลังนะคะนับ หลายร้อยหลายพันหลายล้านคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะขอให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จแบบยิ่งขึ้นไปนะคะสำเร็จง่ายสบายๆค่ะนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย